ข่าวเช้าวันนี้นะคะเริ่มกันที่ภาพที่สร้างความปลาบปลื้มใจให้กับประสบกนิกรชาวไทยทั้งแผ่นดินเมื่อวานนี้ค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเยี่ยมชมและทอดพระเนตรสินค้าภายในร้าน โกลเด้น เพลส โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบแปดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จลงจากที่ประทับชั้น สิบหก อาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราชทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระพักตร์สดใส จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังร้าน โกลเด้น เพลส ชั้น บี โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ โดยตลอดเส้นทางมีประชาชนเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลและญาติผู้ป่วยที่ทราบข่าวไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพร้อมกับเปล่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญด้วยความปลื้มปิติที่ได้เห็นพระองค์มีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ในการนี้ทรงเยี่ยมชมและทอดพระเนตรสินค้าภายในร้าน โกลเด้น เพลส สาขาที่ สิบ ทรงเลือกซื้อผลิตภัณฑ์จากโครงการหลวงดอยคำผักจากกลุ่มแม่บ้านเกษตรและจากโครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริซึ่งเป็นผักปลอดสารพิษอาทิแอปเปิลกีวีแอปเปิลไซเดอร์อินทผลัมอบแห้งและไอศกรีม โดยทรงเยี่ยมชมร้าน โกลเด้น เพลส ประมาณ สิบสาม นาที ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปยังชั้น เจ็ด โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ ณ สถาบันการแพทย์แผนไทยประยุกต์ ในการนี้ได้ประทับที่หน้ามุกห้องโถงรับรองติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อทอดพระเนตรทัศนียภาพริมแม่น้ำเจ้าพระยา โดยประทับทอดพระเนตรทัศนียภาพริมแม่น้ำเจ้าพระยาประมาณ สามสิบ นาทีจึงเสด็จพระราชดำเนินกลับที่ประทับชั้น สิบหก อาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราช